ก็สวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ติดตาม channel TAE GETRICH นะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ อ่า เป็นอีเวนต์จี้ นะครับ เป็น อ่า มันมาสองจี้ก็คือไพ่ทาโร่ อะไรนะ กับดัก ใช่ไหม ชื่อมันเดี๋ยว ชื่ออะไรวะ อ่า เป็นไพ่ทาโร่หมีสปริงนะครับ ไม่ใช่กับดัก กับดักบ้าอะไร แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแกน แกนหัวมุมกักขังนะครับ skill ของไอ้ไพ่ทาโร่เนี่ยมันจะเป็นปกติเลยมี ห้าสิบห้า ผลกระทบ แล้วก็ เก้าสิบห้า มีทาสี นะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งเพิ่มมาคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งกับดักสปริงนะครับ ส่วนแกนหัวมุมกักขังนะครับ จี้ตัวนี้เนี่ย เป็น skill เวลาเราไปที่ แกนหัวมุมนะครับไปที่หัวมุมนะครับ แล้วมันก็จะ ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะครับ ดูดหน้าหลังสี่ช่อง แล้วก็กักขังคุกนะครับ อารมณ์เดียวเดียวกันกับแกนแม่เหล็กกักขังนั่นแหละนะครับ แต่มันเป็น ต้องไปอยู่ที่มุมนะครับ แล้วก็จะดูดนะครับหน้าหลังสี่ช่องนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอีเวนต์นี้มันจะปิดหรือเปล่านะอ่ามันมีรางวัล login ให้ด้วยนะครับ เป็น ตั๋วเพชร diamond นะครับร้อยเพชรขึ้นไป ผมได้หนึ่งร้อยสี่สิบเพชรนะครับ จากอีเวนต์นี้นะ จากร้อยอ่าเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่านี่ตามหานะครับ ใช้สมุด อัญเชิญนะครับ skill เอ้ย skill เหี้ยอะไร ไอสมุดอัญเชิญนะครับ สมุดอัญเชิญ super skin super นะครับ ก็มี A บวกนะครับ กับดักสีทองอะไรของมันไม่รู้นะครับ เป็น A บวกนะ สะสม S สี่ชิ้นนะครับ ถึงจะได้นะ อ่า ไม่มีจี้อย่างอื่นเลยนะครับ ไม่มีจี้อย่างอื่นเลยนะ ไม่รู้ว่า เจ็ดพันห้าร้อย จะปิดหรือเปล่านะครับ อีเวนท์ที่แล้วผมหมด เก้าพันสองร้อย นะ จาก ไอ ดี หลักนะครับ อันนี้ ไอ ดี รองนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะปิดหรือเปล่านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อ เราต้องหา A บวกก่อนนะครับ ตอนนี้ โอ้ยเหี้ย เปิดมา A แม่งก็ไม่เจอเลย ชิบหาย โอ้โห เดี๋ยวผมจะลองสัก ห้าร้อย เพชรก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะมีวี่แววน่าจะได้ที่ใหม่หรือเปล่า เอ้ย นี่ไง A บวกมาแล้ว อันหนึ่งนะครับ อ่า A ก็หายนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ A เลยหรือเปล่าวะเนี่ย ยังไม่ได้ A เลยนี่หว่า ห้าร้อย เพชร ไม่ได้ A อ่า นี่ไงได้ A มาอันเดียว คือเราต้องหา A บวกนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราเปิดในกล่อง ที่เราดองไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันเจอนะ เมื่อก่อนผมเคยได้อยู่นะครับ เป็น G A บวก ไม่ได้วะ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวผมขายจี้ก่อนนะครับ จี้นี้ไม่ค่อยมีนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยอยากจะหาไว้เฉยๆนะครับ เป็นไพ่ทาโร่นะครับ ไอ ดี นี้ยังไม่มีนะ แต่ว่า ไอ ดี หลักมีสองอันนะครับ ก็เลย อยากเอา ไอ ดี อื่นบ้างนะครับ ผมขาดหมวกไทเทเนียมด้วยนะ ไอ ดี นี้นะครับ โอเค ไปต่อดีกว่าครับ อืม A แสงสองอันยังไง ไม่ติดสักอันเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติเนี่ย โอ้โห ช้าง สองอีกแล้ว โอ้โห แม่ง ไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย มาแล้วอันนึง ได้พร้อมกับ A นะครับ รู้สึก A บวกเราน่าจะได้สองอันแล้วหรือเปล่าวะ แต่ A เนี่ยผมไม่ได้นับนะ เพราะว่า A มันหาง่ายกว่า A บวกนะผมว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันล็อก A ยังไงเวลาเราเติมมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ A เยอะกว่า A บวกอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องขาดนิดหน่อยแหละ เพราะว่าเพชรมันเยอะอยู่นะครับ เพชร เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย ถ้าไม่ปิดนี่ ก็ต้องตามหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะ มันมีอีเวนต์ถึงวันที่ สิบสาม หรือเปล่า น่าจะถึงวันที่ สิบสาม นะครับ อีเวนต์นี้ ก็มันไม่ได้โหดอะไรหรอกครับจี้ แต่ว่าผมเอาไปใช้เฉยๆ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันไม่มีนะครับ เพราะว่าผมได้ใช้ไอ้อย่างอื่น อย่างเช่นไอ้พวกบัตรเชิญในประเทศอะไรพวกเนี้ย คือผมเปิด ได้จากกล่องธรรมดา นะครับ เปิดจากได้ไอ้กล่องอะไรวะ กล่องแถมอะ บ่อยมากเลยนะ ไอ ดี เนี้ยได้บัตรเชิญในประเทศด้วย ดวงโคตรดีเลย ตอน เอ้ย มา A บอกมาแล้วว่ะ ตอนอีเวนท์ที่เป็นบัตรดาร์กเข้ามานะครับ โอ้โห เฮีย หกพัน หกพันสี่นี่ไม่ปิดนี่คือจบเลยนะ เพราะว่า A บวกเมื่อกี้มาสามอันแล้วอะ โอ้โห ไอ้เล็บอินซี อือหือ A ไม่โผล่เลยวะตอนนี้ A บวกก็ไม่โผล่ A ก็ไม่โผล่เนี่ย อย่าบอกนะว่า อีเวนต์นี้เราจะโดนนะครับ แต่อีเวนต์ก่อนหน้านั้นที่ผมปิด ไอ้จี้นี้นี่ มันก็ถือว่าโอเคเลยนะ จี้ตัวนี้นะครับ สำหรับ อ่า เราอยากได้เมืองแพงๆ หรือว่าเราอยากได้เอฟเฟกต์ผลกระทบนะ เพราะว่าผมเอาจะ ผมเอาจะเอาไปใส่กับ อ่า Evo Aslan ด้วยนะครับ ซึ่ง อี อี อ่า ทุย เหี้ยอะไรเนี่ย ซึ่ง ไอ ดี นี้มันมี Evo Aslan นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ Evo Anubis นะ แต่ว่า อีเวนท์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำนะครับ เพราะเพชรน้อยนะ ไม่กล้าทำนะครับ โอเคมาอีกชิ้นแล้วนะครับ สี่อันแล้วนะ ตอนนี้ ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะสี่อันนะครับ A บวก ขาดอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ห้าพัน เพชรไม่ได้ก็เกินไปหรือเปล่า จี้มันไม่ได้โหดอะไม่ได้โหดแบบเวอร์แบบถึงกับแบบ ไอ้นี่อะ มันน่าจะแจกบ้างนะผมว่า ถ้ามันไม่ให้นี่มันก็เกินไปอะ โอ้โห รัวๆเลยอะถุงมืออะ ยังไงไม่มาวะ ยังไงไม่มาอีก โอ้โหอันนี้ไม่มีแสงเลย ดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้นี้แสง ไม่ติดว่ะทุกคน มันมันติดมันแต่มันไม่ใช่ไอ้ของอีเวนต์อะ มันควรที่จะเป็นของอีเวนต์เยอะนะบางทีแบบขึ้นแสงมาสามกล่องอย่างเงี้ยแม่งไม่ออกสักอันเลยนะครับคือแบบมันก็ ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเกมนี้นะ เอ่อถ้าเราย้อนไปเมื่อก่อนที่เกมนี้มาใหม่ๆนะครับคนที่เล่น หลายล้านคนอ่ะเอ่อสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เล่นใหม่ๆนะครับตอนนั้นผมก็เริ่มเล่นนะ ผมเล่นตั้งแต่อยู่มอะไรวะมสี่หรือเปล่าวะตั้งแต่ผมอยู่มสี่อะนะ เกมมัน ห้าหก ปีแล้วนะครับหรือหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ละแต่ว่านานมากนะครับเล่นตอนนั้นคือแบบเกมสนุกมากคือแบบมีอีเวนต์ตามหานั่นตามหานี่เพชรไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้นี่พอมานี่นี่ไม่มีลีกเพชรไม่มีเอ้ยไม่ ไม่ใช่ไม่มีลีกเพชรเนี่ย อ่าไม่มีไอ้ห้องแพลตินัมนะครับห้องเพชรก็ไม่มีนะ เมื่อก่อนเนี่ยเล่นในห้องแพลตินัมเราเล่นได้ทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับแต่ทีนี้มาปรับเวลาให้เล่นทีนี้เอาไปมาแม่ง เอาห้องแพลตินัมออกไปแล้วแบบเพชรก็เอ่อเพชรก็เก็บยากนะครับมันก็แจกเยอะอยู่แต่ว่ามันเก็บไม่ได้เหมือนกับเวลาเราเล่นแพลตินัมนะ ถ้าเล่นแพลตินัมเนี่ย เอ่อเราได้เพชรเยอะไง ทีละร้อยหกสิบทีกำไรทีละหกสิบหกสิบอะ ถ้าเราตัวละครดีหน่อยดีกว่า อ่าเขาเราก็มีโอกาสชนะเยอะกว่านะครับ ตัวละครดีจี้ดีแต่ว่าก็ไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าผมเคยแบบ โดนเขาตบมาก็มีนะครับโดนไก่ตบมาก็มีนะ ในเมื่อก่อนเนี่ยมันสนุกมากนะครับเกมเศรษฐีมันไม่ ได้อะไรขนาดนี้นะ เดี๋ยวนี้มันเกลือแบบ คนเลิกเล่นไปเยอะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเล่นโอ้โห อยู่ในโฆษณาโฆษณานี่โคตรเยอะเลยแล้วคนดูเพจดูอะไรเงี้ยสี่ห้าหมื่นนะครับแต่ตอนนี้สี่ห้าร้อยนะห้าร้อยยังไม่ถึงเลยมั้งผมว่า คนให้คนกดแชร์ถึงห้าร้อยอะไรของมันอะ ตอนนี้ไม่ถึงแล้วนะเมื่อก่อนถึงอยู่ คนเลิกเล่นไปเยอะนะครับเพราะว่า อ่ามันไม่ได้การันตีนะอย่างเรามีหมื่นเพชรอย่างเงี้ยมันไม่ได้การันตีว่าเราจะปิดไงแต่ว่าตอนนี้ผมจะปิดหรือเปล่านะครับ A บวกแม่งไม่โผล่เลยชิบหาย ดูดิ สี่พัน เหลือ สี่พัน เพชรแล้วอ่ะ โอ้โห แสงยังไม่มีเลยอ่ะ แม่งจะลุ้น A บวกได้ไงวะ ดูดิ แต่ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นตัวของระบบเกมนะครับ มันก็ต้องปรับให้ คนหนึ่งเนี่ยเรทสูง คนหนึ่งเรทต่ำนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มันก็ได้กันทุกคนเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ามันได้กันทุกคนเลยเนี่ย จี เอ็ม ก็จะไม่ได้ขายของไง เออ มันก็จะไม่ได้ขายของที่ มันต้องให้เราเติมอ่ะ เออ อย่างพวก skin พวกซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ซูเปอร์ เออ ถ้ามึงเติมซูเปอร์เนี่ย ไอคนที่มีตังเติมก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มสูงขึ้น อะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ใช่แบบ เอ้ย มึง เป็นผู้เล่นอันนี้มึงไม่ต้องเอาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นหรอกอะไรเงี้ย แม่งบังคับเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีระบบเติมก็คือเราเล่นอะไรอะ เล่นรอบอะ เล่นรอบทีละรอบ จนไปถึงไม่รู้กี่รอบนะ ผมไม่ ผมไม่ได้ ไม่ได้นับนะครับ แต่ว่าก็ปลดล็อกของไปเรื่อยๆอะ แต่ว่าถ้า ถ้าคนเติมพรีเมียมก็จะได้ของที่ดีกว่าอะไรเงี้ย ได้เพชรเยอะกว่าเงี้ย ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีแบบนี้นะ ตั้งแต่สมัยตั้งแต่มันมาใหม่ๆนะครับ ที่เปิดตัวไม่ได้ ได้ไม่กี่ปีนะ ตอนนั้นสนุกมากนะครับ เพราะว่าแบบเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับ เปิดหา โอ้ อีเวนต์การ์ด เปิดจากพรีเมียม เจอ เปิดจากการ์ดพรีเมียม ไม่ได้เปิดจากอันนี้นะ ไม่ได้เปิดจากแพ็คอันนี้นะ มาหลังๆแม่งได้เปิดแต่แพ็คอันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ เกมมันค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะ จี้ก็เหมือนกันนะครับ จี้ เมื่อก่อน โอ้ มัน มันอัปเดตมา ให้เล่น ง่ายขึ้นก็จริงแต่ภาพสวยก็จริงแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันให้เติมเป็นส่วนมากนะ เอาอะไรวะค้าง โอ้โห ดูดิ เพชรผม สองพันเจ็ดร้อย นะตอนเนี้ย โอ้โห มันจะปิดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ลูกแก้วเอามาทำไมวะเนี่ย เพชร สองพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ ผมว่าแม่งไม่ได้แน่เลยว่ะเฮ้ย ถ้ามันขาดก็ต้องขาดชิ้นสองชิ้นอะ A บวก สองพันเจ็ดร้อย ไม่ปิดแน่เลยว่ะ ผมต้องรอเพชรจากไอ้นั่นอะจากตั๋วเพชรแล้วก็ไอ้ที่ล็อกอินรับหินเพชรอะ มันถึงจะได้เพชรคูณสองไง ถ้าไม่ปิดวันนี้อะนะ ผมว่ายากนะเนี่ย โอ้โห แสงมาสองกล่องสามกล่องแม่งไม่ค่อยติด ไอ้ของอีเวนต์เลยวะ ดูดิ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เจ็ดพันห้าเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โอ้โห เอส สองอันมึงเอามาทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห คือ S S มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนนี่ จี เอส นี่เป็นอะไรที่แรมากนะครับ ตามหานี่ ยากนะกว่าจะได้ จี เอส อะ สมัยนี้แม่งได้ง่ายชิบหาย แต่ได้ไอ้ของเกลือๆ ไอ้ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะ มีแต่เอามาเก็บทำวัสดุ ไอ้วัตถุดิบอย่างเดียวเลยนะครับ ดูดิ แม่งแสงออกสอง สองรอบสาม เหี้ย สองรอบสามรอบมันไม่ออกเลยอะ ดูดิ ดูดิ เหี้ย ออกแต่ S อะ แล้ว S ไม่ใช่ S Event เนี่ย แม่งออกอีกแล้วแสง แต่แม่งไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยอะ ถุงมือ A บวก เอามาทำอะไรวะ ผมได้กี่อันแล้วก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ลืมไปแล้ว เพราะแม่งไม่ออกนานเกิน ดูดิ เพชรเหลือพันเจ็ดมันจะปิดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ปกติ ปกติผมหมดกับ อีเวนต์จี้เนี่ยประมาณ หกพัน นะ เอา เอาจริงๆแล้วอะ น่าจะ หกพัน นิดๆ หกพัน กว่าๆด้วยซ้ำนะครับ ห้าพัน กว่าๆ หกพัน เนี่ย ประมาณเนี้ย อันนี้แม่ง มันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ผมมีอยู่ เจ็ดพันห้า ใช่ปะ ดูดิ ไอ้เหี้ย ได้ A บวก สี่ อัน มึงบ้าหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย พันหก ผมจะปิดหรือเปล่าวะเนี่ย มันต้องได้ สี่ อันอะ ดูดิ แม่งได้แต่ A ดูดิ มีแต่ B ล้วนเลย ไอ้เหี้ย A บวกมึงมีแต่แสง เฮ้ย เหี้ยมึงเกินไป เจ็ดพันห้า กู โอ้โห เหมือนเอาเพชรมาโยนทิ้งอะ ดูดิ โอ้โห ตอนแรกผมตัดสินใจอยู่นะว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ แต่แบบ เออ อย่างน้อย อย่างน้อย เออ ไอ อันนี้ผมไม่มี ไม่มีไอ้ไพ่ทาโร่พอดีก็เลยอยากได้อะ ไม่รู้ว่าเอาไปทำไมนะ เอาไปทำให้เมืองแพงเฉยๆมั้ง โอ้โห ดูดิ ไม่ออกเลยอะ ดูดิ เหลือพันเพชรอะ เออ มาแล้วชิ้นที่ห้า แม่งเพิ่งมา ผมสุ่มตั้งแต่รู้สึกน่าจะห้าพันเพชรนู่นนะครับ หมดไปสี่พันเพชรแม่งไม่ออกเลย A บวก เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่ใช่จี้ดาร์กนะเนี่ย ไม่ใช่จี้โหดเลยอะ ทำไมมันออกยากจังวะ โห เอสช้าง อือหือ F in C คือมัน มันต้องลุ้นให้มีแสงอะ ในไอ้กล่องของขวัญนะครับ ไม่งั้นถ้ามันไม่มีแสงเนี่ยเรายากนะ มันไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ เนี่ยไม่มีแสงเลยอ่ะ มันต้องกดข้ามกดข้ามอย่างเดียวเลย ดูดิ เจ็ดร้อยห้าสิบผม ดูดิ แม่ง จี เอ็ม มันจะอวยหรือเปล่า ผมได้มาห้าอันแล้วนะครับ ตอนนี้ A บวก ต้องการอีกสามนะ โอ้โห ไม่ใช่วะ ดูดิ อันนี้ใช่หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่วะ โอ้โห เต็ม โอ้โห ดูดิ จากที่ผมขายของนั้นประมาณเจ็ดร้อย เอ้ย ประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยอะ โอ้โห เหี้ย ยังไงวะ สองกล่องนี้ ไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ อ่า ดูดีว่ามันยากหรือมันง่ายนะ ดูดิ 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 โอ้โห เหี้ยเกิน พอคุณ โอ้โห ไอ้เหี้ย A บวกห้าชิ้น ยังไงวะ อือ หกชิ้นแล้ว ขาดอีกสอง มึงให้กูได้ไหม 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 สองร้อยห้าสิบเพชรเนี่ย มึงให้กูได้ไหม โอ้โห อันนี้ไม่มีแสง เปิดทิ้งเลยครับ เออ ไอ้เหี้ย ขาดชิ้นสุดท้าย ร้อยเพชร ยังไงวะ ไม่ออก โอ้โห ไม่ออก ไอ้เหี้ย ขาดอันเดียวเองอะ โอ้โห ไม่มาเลยวะ เอาดูในลัคกี้ก่อนนะครับ เผื่อมันออกนะ เมื่อก่อนผมได้ในลัคกี้เนี่ยบ่อยมากนะ A บวก รอบนี้จะได้หรือเปล่า โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ ไม่ออกเลยอะ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ วันนี้น่าจะไม่ปิดนะครับ ไอ้ลูกอมดาวไม่พอซื้อด้วยนะครับ สามพันห้าร้อย นะ โอ้ดูดิ เนี่ยมันเอามาขายอะ ดูดิ <laughs> มีอะไรหรือเปล่า อันนี้ ไม่มีแล้วนะครับ จี้ เพชรก็หมดนะ ดูดิ ได้มาเจ็ดชิ้นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ